ภารกิจตามนกกลับบ้านเป็นไงหายไป3 วันอีแก้วอีเวน ฮะ โดนเขาจับใส่กรงไว้แหกปากลั่นเลยเป็นไงกลับบ้านไม่ถูก ถ้าไม่มีคนส่งคลิปมาเนี่ย จะรู้ไหมฮะเขาจะเลี้ยงมึงแล้ว โธ่
แล้วว่าจะโทรไปถามไปบอกพี่โต้งเหมือนกันลืม
แหกปากจัง เถียงกูอีก
แก้ว มันจะเล่นในฟิงแล้วน่ะ
ไม่ยอมกลับด้วยนะ ยังไงจะสะอึกเกาะรถไปอีกนะมึงอย่า
มันจะเล่นในฟิงแล้ว มาแก้วมาแก้วมานี่มา มาเร็ว
ไปให้พ่อดู
มาเร็ว
เอ้าไม่กออกด้วย ไงเนี่ยบ้านมึงปะเนี่ย เจอพ่อเขามันบินพืบใส่อ่ะ กลับบ้านเลยจากบ้านไป6 หลัง พ่อเขาขอค่าอาหารกับค่ากรงใหม่660เขาไปซื้อกรงมาจับมันใส่กรง
เอาแง่เอากรงมาด้วยดิ
ก็ใช่ไงก็เอาอาหาร
ก็ต้องเอาไงแต่อ๋องไม่มีตังค์มาให้เขาอ๋องก็เลยยังไม่เอามา
ไปหาพ่อ
อ๋องบอกเขาว่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมา
เออ
เอา
อ๋อแล้วเขาจับไว้ทำไมอ่ะไม่ถามอ่ะ
ก็เขาบอกว่ามันมาเกาะอยู่สายไฟฟ้าแล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่านกใครเขาก็
ไปแล้ว
เรียกแบบมองมันก็ลงมาเกาะเองแล้วมันก็เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยเอาใส่เขาก็ไปเขาก็เอาใส่กรงเล็กไว้ก่อนแล้วเขาก็ไปบ้านพี่โต้ง
ไปหาพ่อแล้วเฮ้ไปหาพ่อไปแล้ว